ยาวตาสัตตา อปดาวา ดวิปดาวา จตุปดา จตุปดาวา พหุปดาวา สัญญิโนวา อสัญญิโนวา เนวสัญญีนาสัญญิโนวา ตถาคโตเตสังอัคคมคายติ อรังสัมมาสัมพุทโธ เยโค ตถาคเตปสันนาอเกเตปสันนาอเกโคปนะปสันนานังอโกวิปาโก เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาขึ้นต้นด้วยปริตตกรณปาโถ หรือเรียกว่าปริตตกรณปาฐะ หนึ่งในบทให้พรในอนุโมทนาพิธี ก็คงไม่ค่อยมีใครค่อยได้ยิน <laughs> สับๆแบบนี้นะ อะไรแปลกๆแบบนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ ก็จะจำมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เป็นปริตตกรณปาโถ หรือว่าปริตตกรณปาฐะนะ ยาวตาสัตตาอปดาวา ดวิปดาวา จตุปดาวา พหุปดาวา สัญญิโนวา อสัญญิโนวา เนวสัญญีนาสัญญิโนวา ตถาคโตเตสังอักมคายติ อรังสัมมาสัมพุทโธ เยโคตถาคเตปสันนาอเกเตปสันนา จากเยโคปนะปสันนานังอโกวิปาโตอโกวิปาโก ก็เป็นคำแปลที่ดีญาติโยมทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะมี จะไม่มีเท้าก็ดี มีสองเท้าก็ดี มี สี่เท้าก็ดี มีมากเท้าก็ดี สัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นนะ มีสัญญาก็ดี ไม่มีสัญญาก็ดี มีสัญญาและไม่มีสัญญาก็ดีนะ สัญญิโนวา สัญญี สัญญีนาวาสัญญิโนวานี่ พระตถาคตเป็นยอดแห่งสัตว์ทั้งหลายนะ ตถาคโตเตสังอัคคมคายตินะ เป็นยอดกว่าสัตว์ทั้งหลายที่กล่าวมานั้น เพราะว่าพระองค์เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ เยโคตถาคเตประสันนาอักเยเตประสันนา ชนทั้งหลายเหล่าใดเลื่อมใสแล้วใน พระตถาคตเจ้า อาเกเตประสันนา ชนทั้งหลายเหล่านั้น ถือว่าได้เลื่อมใสถูกต้องแล้ว ได้เลื่อมใสดีแล้ว ได้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศแล้ว อาเกปนะ อาเคอาเกโคปนะปสันนานังอโกวิปาโก วิบากอันเลิศ ย่อมมีแก่ชนผู้เลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าผู้เลิศนั้น วิบากคือผล คือเลื่อมใสถูกต้อง เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศวิบาก คือผลที่เลิศ ก็จะมีแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะได้ผลที่เลิศ ความเลื่อมใสนี่สำคัญอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเลื่อมใสผิดที่ผิดทางวิบากคือผลก็ผิดที่ผิดทาง เลื่อมใสในสิ่งที่ไม่เลิศไม่ประเสริฐ ผลนะ ก็ไม่เลิศ ไม่ประเสริฐ แต่ถ้าจะอโก วิปาโก วิบากอันเลิศนี้ จะต้องเลื่อมใสในท่านผู้เลิศ ก็คือเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันตตรัสรู้เองโดยชอบ ผู้เป็นผู้เลิศกว่าสัตว์ทั้งหลายที่มี ที่มีเท้าก็ดีไม่มีเท้าก็ดี ที่มีสองเท้าก็ดีมีสี่เท้าก็ดีหรือมีมากเท้าก็ดี พระพุทธเจ้าเป็นเลิศกว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ตถาคโตเตสังอักขมคายติ อรังสัมมาสัมพุทโธ เยโค ตถาคเตปัสสนาอาเกเตปัสสนา ผู้ใดเลื่อมใสในพระตถาคตเจ้าผู้เลิศ อาเกโคปนาปัสสนานังอโกวิปาโกผล หรือวิบากอันเลิศ ย่อมมีแก่ท่านผู้เลื่อมใสในท่านผู้เลิศนั้น อันนี้ถ้าไปเลื่อมใสในสิ่งไม่เลิศมันก็ได้สิ่งที่ไม่เลิศไม่ประเสริฐ เรียกว่าเลื่อมใสในสิ่งที่ต่ำ มันก็ได้สิ่งที่ต่ำ เลื่อมใสในสิ่งที่ทรงคุณค่า ก็ได้สิ่งที่ทรงคุณค่า ฉะนั้นความเลื่อมใส จึงเป็นของสำคัญญาติโยมทั้งหลาย สำคัญยิ่งนัก จึงได้นำปริตตกรณปาฐะ ที่เป็นบทหนึ่ง ในอนุโมทนาพิธี ซึ่งอยู่ใน สวดมนต์ฉบับหลวง นำมายกขึ้นเป็นนิเขปบท เป็นบทในเบื้องต้น ที่พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ขยังวิราคังอมตังยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สักเยสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะ อิดัมปิบุเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เพราะว่าพระพุทธเจ้านี้สำคัญกว่าทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์ใดๆในโลกโลกนี้และโลกอื่น ที่เป็นเครื่องปลื้มใจจะมาสู้ พุทธรัตนะคือรัตนะคือพระพุทธเจ้าไม่ได้ นี่ด้วยสัจจะวาจานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เนี่ยนำมากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน วันนี้ยกปริตตกรณปาฐะ ความเลื่อมใสเป็นความสำคัญ อย่างเลื่อมใสผิดอาจารย์ หรือว่าได้อาจารย์ไม่ดี เลื่อมใสผิดวัดหรือไปวัดที่สอนไม่ถูกไม่ดี หรือเลื่อมใสผิดที่ผิดทางในพระที่ไม่บริสุทธิ์แต่เข้าใจว่าบริสุทธิ์สะอาด เข้าใจว่าพระกิเลสเป็นพระอรหันต์อรหันต์ บางทีไปเข้าใจว่าพระอรหันต์เป็นพระมีกิเลส มันผิดที่ผิดทางไปหมด คืออันที่เลิศก็บอกว่าไม่เลิศ เพราะหูตามันมืด อันที่ไม่เลิศ เลวระยำตำบอนก็กลายเป็นของเลิศ หรือว่าอันที่ธรรมดาธรรมดาสินค้าธรรมดา ก็คิดว่าเป็นสินค้าชั้นยอดชั้นเลิศ ทั้งที่เป็นสินค้า ตกเกรดหรือไม่มีเกรด อันนี้ความเลื่อมใสความเชื่อ ความเชื่อความเลื่อมใสพวกนี้ มันจึงเป็นของสำคัญ ความเลื่อมใสนี่ความเอาใจของเรานี่ ไปให้อะไรเนี่ย มันจึงสำคัญฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ไม่ต้องไปคิดมากพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินะ ถึงพระพุทธเจ้า นี่นะเรียกว่า เยโคตถาคเตปสันนาอเยเตปสันนา ถึงพระพุทธเจ้าเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าซึ่งท่านเป็นท่านผู้เลิศ เป็นพระอรหันตรัสรู้เองโดยชอบ วิบากคือผลอันเลิศก็จะมีแก่เราผู้เลื่อมใส ในท่านผู้เลิศนั้น นี่เรียกว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ก็ธรรมของพระพุทธเจ้ายาวตาธัมมา สังคตาวาสังคตาวา ต้องเป็นสังคตธรรมหรืออสังคตธรรมก็ตาม ธรรมของพระพุทธเจ้า ยะดิดัง จัตตาริอริยสัจจานิ หรือว่า อัฏฐังคิโกมัคโค สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิ มรรคแปดนี่เรียกว่าเลื่อมใสในพระธรรม พระธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกไว้แล้ว มะดะนิมมะดะโดนะมะนะนิมมะดะโด ปิปาสะ ปิปาสะวินโยวัตตุปัจเฉโด อาอารยสมุขาโตวัตถุปัจเฉโด วิราโคนิโรโทนิพพานัง นี่เลื่อมใสในพระธรรม คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า นี่เรียกว่าธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิก็ท่านผู้เป็นยาวตาสังขาคณาวา ตถาคตสาวกสังโฆ เตสังอัคคมคายติจตาริอริย ปุคลานินะ คือในพระอริยบุคคล ทั้งสี่ อัฏฐ ปุริสปุคลานิรวมเป็นแปดอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตมรรคอรหัตผล นี่เรียกว่า เยโคสังเคปสนาอาเกเตปสนา อาเคโคปนะปสนานังอโกวิปาตโก ได้เลื่อมใสในพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ผู้นั้นก็ถือว่า เลื่อมใสถูกต้อง วิบากอันเลิศก็จะมีแต่ผู้เลื่อมใส ในพระสงฆ์ผู้เลิศนั้น อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายนำมาเล่ามากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ถึงความเชื่อความเลื่อมใส ตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็ถึงพระธรรม ถึงอริยสงฆ์ก็ต่อเนื่องกันไปหมด เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะว่ามีความบริสุทธิ์ความสะอาด เป็นทางแห่งสิ้นกิเลส สิ้น ราคะโทสะโมหะ สิ้น กามสวาภวาสวาอวิชชาสวา เพราะว่าทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นเรื่องราวของศีลสมาธิปัญญา นี่แหละผู้ใดน้อมเข้ามาอย่างนี้หรือเลื่อมใสถูกต้องอย่างนี้ ก็ไม่เสียเวลาของการประพฤติปฏิบัติศีลธรรม ไม่เสียเวลาของชีวิต บางทีไปเห่อเหิมตามเข้าไป ไม่รู้เลื่อมใสอะไรไม่เลื่อมใสอะไรก็ไม่รู้ตามเขาฟังเขาอย่างเดียว บางทีไปฟังคนนู้นฟังคนนี้ ฟังผิดฟังถูกมาไม่ได้ความ ก็จะผิดจับถูกมาประพฤติปฏิบัติ ความเชื่อความเลื่อมใสก็เลยไปเอาหูไปฟังเอาคนนั้น ว่าอันนั้นดีคนนี้ว่าอันนี้ดี เราอยู่กับพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ อยู่กับพระพุทธเจ้า เลื่อมใสให้มันถูกต้องกราบให้มันถูก นี่แหละเรียกว่าความเลื่อมใสคือผลอันเลิศหรือวิบาก คือผลนี้จะมีแก่เราผู้เลื่อมใส ใน พระพุทธเจ้าผู้เลิศในพระธรรมอันเลิศ ในพระสงฆ์อันเลิศก็คือวิบากคือผลอันเลิศจะมีแก่เราผู้เลื่อมใส ถ้าเราไปเลื่อมใสผิดที่ผิดทาง ซึ่งมันไม่เลิศเลออะไรเลย แต่เราไปคิดว่ามันเลิศเลอ ซึ่งมันไม่ได้ดีอะไรเลยอย่างที่ควรจะเป็นแต่เราไปคิดว่ามันดี อย่างคิดเราไปคิดว่าพระอรหันต์อย่างนี้องค์นี้อรหันต์ทั้งที่เป็นปุถุชนกิเลสหนาแต่เราไปคิดเอาเอง ท่านก็เอออไปตามเรา เพราะเราเป็นผู้ไปเสกสรรปั้นหยอท่านไปเอง อย่างนี้เป็นต้น แม้เราจะเลื่อมใสอย่างไร ผลอันเลิศวิบากเลิศก็จะไม่ปรากฏ เพราะท่านผู้นั้นไม่ใช่ผู้เลิศอย่างแท้จริง เป็นไม่ใช่เป็นผู้เลิศเป็นผู้มีกิเลส มีราคะมีตัณหามีโลภมีโกรธมีหลงอยู่แต่เราไปคิดว่า ท่านไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วนะ เราไปคิดเอาเองท่านอาจจะไม่พูดแต่เราไปคิดเอออห่อหมกกันเอาเอง ห่อหมกหัวกันเอาเอง อันนี้แหละผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังวันนี้จึงยก ปริตตกรณปาโถ หรือว่าปริตตกรณปาฐะ ยาวตาสัตตาอปดาวาดวิปดาวาจตุปดาวาปปดาวาพหุปดาวาสัญญิโนวาอสัญญิโนวาเนวสัญญีนาสัญญิโนวาตถาคโตเตสังอัคคมคายติอรังสัมมาสัมพุทโธ เยโค เยโคตถาคเตประสันนาอักเยเตประสันนาอักเยโคปนะปสันนานังอักโกวิปาโก นำมาเป็นบทในเบื้องต้น ที่ผู้ใดท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง ท่านทั้งหลายจะได้เลื่อมใสศรัทธาโดยเฉพาะ วัดป่าภูผาสูงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ที่เป็น original จากประเทศศรีลังกา จากวัดสุวรรณมาลีเจ้าอาวาสวัดสุวรรณมาลี จากสมเด็จพระสังฆราช มาสมเด็จมหานายมหานายกะแห่งอาสากิริยา ที่จะมาประดิษฐานที่หอศิลป์วัดป่าภูผาสูง ในวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียกว่าต้นปีหน้า ก็อยากให้ทุกท่านอักเยเตปสันนา อยากให้ท่านเยโคอาคากเตปสันนาอักเยเตปสันนา อักเยโคปนะปสันนานังอโกวิปาโก อยากให้ท่านเลื่อมใส มาร่วมบุญบารมี สรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน มาสร้างบารมีร่วมกันมาเลื่อมใสให้มันถูกที่ถูกทางว่า นี่เป็นพระบรมสารีริกธาตุ ของแท้ๆที่พระเจ้าอโศกมหาราชอัญเชิญมา ตั้งแต่ปีโน้นพุทธศักราชสอง พุทธศักราชสี่ร้อย สี่ร้อยสาม มาอย่างวัดสุวรรณมาลี ประทานมาอย่างพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ ประทานมาอย่างพระมหินทเถระ จนกระทั่งพระเจ้าทุตธามินีได้สร้างสถานที่ตรงนั้นเรียกว่าวัดสุวรรณมาลีและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตรงนั้นนะ แล้วพระเจ้าทุตคามินีอภัยเป็นผู้สร้างขึ้นมา โดยที่พระเจ้าเทวานัมปยติสสะและท่านพระมหินทเถระได้ชี้จุดเอาไว้แล้ว นี่ความเป็นมงคล จากนู่นเลย อนุราธปุระศรีลังกามายังหอสิมวัดป่าภูผาสูง และกฐินปีนี้วันที่ห้าพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นกฐินเพื่อสร้าง นี่แหละสิ่งรองรับพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็น สิ่งที่ล้ำค่าที่จะนำมาประดิษฐานที่หอกราบหอสิม ก็ขอให้ทุกท่านได้ มาอนุโมทนาบุญมาร่วมบุญบารมีเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี อันนี้แหละว่า วิบากคือผลอันเลิศก็จะมีแต่ท่านผู้เลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ในสิ่งที่ได้มาและเป็นสิ่งที่เลิศจริงๆวิบากคือผลก็จะมีแก่ท่านผู้นั้นและให้ผลแก่ท่านผู้นั้นเป็นสิ่งที่เลิศเลอ เป็นสิ่งที่สูงค่าแก่ท่านผู้นั้นผู้นั้น นี่นำมากล่าวท่านทั้งหลายได้ฟังว่าอย่า หันเหไปที่ไหนโดยเฉพาะบรรดาศิษย์ วัดป่าภูผาสูงให้มาร่วมสร้างหอกราบหอสิม ให้มาร่วมทำให้สำเร็จกับพระอาจารย์ ให้มาร่วมทำสิ่งเหล่านี้เสียก่อน เพราะว่านี่เป็นอโกวิปาโกผลอันเลิศจะปรากฏ แก่ท่านผู้ร่วมสร้างร่วมทำแก่ท่านผู้มีจิตศรัทธา หาไม่ได้อีกแล้วแบบนี้ และหาโอกาสแบบนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว นี่นำบาลียกมาให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ว่าอโกวิปาโกวิบากอันเลิศหรือผลอันเลิศนี้จะมีแก่ท่านผู้เลื่อมใสถูกที่ถูกทาง ถูกช่องถูกทางเท่านั้น ถ้าไปผิดที่ผิดทาง ผิดช่องผิดทาง ไปกราบที่เขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้เอามาให้กราบให้ไหว้เป็นพลาสติกก็มี เป็น ลูกแก้ว ที่เขาผลิตขึ้นมาก็มี ก็กราบก็ไหว้กันอยู่เสียได้ ทั้งที่นั้นไม่ใช่ของจริงเลย อันนี้เรียกว่า ให้มีที่มาที่ไปให้มีหลักมีเกณฑ์ จะเคารพกราบไหว้ ก็ให้ได้หลักได้เกณฑ์มันมีหลักใจซะก่อน ถึงจะได้กราบหลักเกณฑ์ให้ถูกต้อง ถึงจะได้ ผลอันเลิศ อันนี้นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เป็นคติธรรมในวันนี้อนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเราวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรเจเวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร